สวัสดีครับ ผมมันพินนะครับกับ Channel feelthai ใน YouTube นี่ก็เป็นวิว ของซอยอโศกนะครับ ยามเช้านะฮะ เช้าตรู่พระอาทิตย์ขึ้นตรงนู้นตรงนู้นมีเมฆ ของ เอ่อ เสียงนาฬิกาปลุกนะครับ <laughs> ตรงนู้นมีเมฆ ที่เกิดจากเครื่องบินบินผ่านด้วยนะครับ เป็นเส้นยาวสวยเลยครับ นี่คือซอยอโศกครับ ตรงนี้ไปก็มุ่งหน้าไปที่มสวประสานมิตรนะครับ แล้วก็ ไปถนนเพชรบุรีนะฮะ ด้านล่างนี่ก็ชีวิตเริ่มต้นกันแล้วนะครับ มีรถไฟฟ้า ใต้ดินอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ตรงนู้นเป็นโรงแรมโพแมนนะครับ ผมถ่ายจากโรงแรม โรงแรม แกรนด์ Grande Centre Point นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแยกอโศกนะครับ ไปทางแยกอโศกนะฮะ ด้านนู้นก็ไปเป็นมองตรงไปก็จะเป็น ทองหล่อพร้อมพงษ์นะครับ ตัดไป เสียงผมจะอู้อี้นะครับ เพิ่งตื่นเนี่ย เพิ่งตื่นจริงๆ สารภาพนะ ก็ตื่นมาเห็นวิวอย่างนี้ก็ เลยต้องคว้ากล้องคว้าแบตมาใส่แล้วก็ ถ่ายเก็บเป็นบรรยากาศมาฝากกันนะครับ บางทีกรุงเทพจากมุมสูงมันก็มีเสน่ห์ ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพครับ เมืองใหญ่ๆนะครับ ก็จะมี เสน่ห์ความสวยงามนะครับ ผิดแผกแตกกันไป บางทีนั่งมองฟ้านะครับ จากในเมืองก็สวยงามครับผม เนี่ย นู่นเครื่องบินไปถึงตรงนู้นแล้วครับ ไกลๆไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า นะฮะ ก็ทิ้งภาพไว้ตรงนี้นะครับ เช้าตรู่ที่ มุมหนึ่งจากมองไปที่ซอยอโศกครับผม ตอนนี้รถยังไม่ติดกันนะ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ